เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2555 นะคะ ภาพรวมก็คิดว่าน่าจะยังคงได้รับแรงกดดันจากเรื่องวิกฤต ของหนี้ยุโรปต่อไปนะคะ ความกังวลว่ากรีซอาจจะต้องออกไปจากกลุ่มยูโรโซนเนี่ยส่งผลกระทบค่อนข้างมากต่อตลาดหุ้นไทยเราในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ ในขณะที่ Fitch Rating เนี่ยออกมาเตือนว่าถ้าหากกรีซต้องหลุดออกจากกลุ่มเนี่ยอาจจะทำให้ประเทศที่เหลือของยูโรโซนเนี่ยอยู่ในความเสี่ยงที่อาจจะถูกปรับลด outlook หรือว่าความน่าเชื่อถือลงนะคะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างเป็น negative ที่กดดันอยู่จากทางฝากฝั่งยุโรปทำให้ตลาดหุ้นยุโรปเมื่อวานนี้ก็ดิ่งลงค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยยังคงอ่อนตัวลงต่อเนื่องนะคะ ดาวโจนส์ลบไป 125.25 จุดนะคะ มายืนที่ระดับ 12,695.35 จุด นอกเหนือจากแรงกดดันที่มีมาจากทางฝั่งยุโรปเองแล้วเนี่ยความกังวลต่อกลุ่มสถาบันการเงินหลังข่าว JP Morgan ที่ว่ามีการ บันทึกขาดทุนอย่างมีนัยยะจากการลงทุนตรงนี้ก็ค่อนข้างส่งผลกระทบต่อกลุ่มสถาบันการเงินสหรัฐนะคะ รวมไปถึงเรื่องของข้อมูลทางภาคอุตสาหกรรมที่ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเนี่ยในแง่ของความอ่อนแอยังคงมีอยู่ที่ยุโรปนะคะ รวมไปถึงจีนที่เติบโตในอัตราที่ชะลอตัวลงนะคะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างเป็นกังวลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนะคะ ก็เข้ามาซ้ำเติมในส่วนของภาพรวมนะคะทำให้เกิดแรงขายหลักใน กลุ่มตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่อ่อนตัวลงค่อนข้างเยอะนะคะ ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็ดิ่งลงไป 1.35 เหรียญนะคะสำหรับที่ NYMEX นะคะ ปิดที่ 94.78 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ในขณะที่ราคาทองคำก็อ่อนตัวลงนะคะ ราคาทองคำล่วงหน้าที่โคเม็กซ์เนี่ยร่วงลงไป 23 เหรียญเมื่อวานนี้ปิดที่ 1,561 เหรียญต่อออนซ์นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนสำหรับการขายหลีกเลี่ยงออกจากตัวสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ ในส่วนของค่าเงินเนี่ย ตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยดีดตัวขึ้นในฐานะของสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ในขณะที่ยูโรอ่อนตัวลงนะคะ ค่าเงินบาทของเราในทางตรงกันข้ามก็ถูกแรงกดดันตรงนี้เหมือนกันทำให้อ่อนตัวลงนะคะ เช้านี้อยู่ที่ประมาณ 31.36 บาทต่อดอลลาร์นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในฟากอ่อนตัวที่ชัดเจนนะคะ ก็อาจจะส่งผลที่ไม่ค่อยดีนักต่อการสะสมหุ้นของต่างชาติในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ที่ สะสมมาค่อนข้างมากนะคะ ก็เริ่มมีการ take profit ออกไปชัดเจนเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ แต่ว่าก็แรงกดดันตรงนี้อาจจะดูผ่อนคลายลงหลังจากที่เมื่อวานต่างชาติกลับเข้ามาซื้อสุทธิเล็กน้อย 390 ล้านบาท ตรงนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นสัญญาณในเชิงบวกที่ชัดเจน แต่ว่าอย่างน้อยสัญญาณในเชิงลบที่มีขายหนักๆในช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะดูทุเลาลง หรือว่าเป็นการชะลอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอาจจะเป็นปัจจัยที่ทรงตัวเข้ามานะคะสำหรับ SET Index ของเราเนี่ยมองว่าดิ่งลงมาค่อนข้างหนักนะคะ เมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายเนี่ยถือว่ามี panic เข้ามาทำให้ลดลงไปปิดลบไปกว่า 15 จุดนะคะ ตรงนี้ก็ลงไป test ระดับแนวรับสำคัญ1ใน2ของระดับแนวรับสำคัญที่เรามองที่ 1160 นะคะ แล้วก็มีการดิ่งตัวขึ้นมานะคะ แต่ก็ยังปิดลบลงมาค่อนข้างมาก แล้วถ้าบวกกับเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ลงมากว่าเกือบ40 จุดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการลงมาค่อนข้างแรงแล้วก็เร็วนะคะ การลุ้น rebound ในระยะสั้นแถวแนวรับที่ 1160 ถึง 1150 มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะลงหนักมาหลายวันแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้เชื่อมั่นต่อการ rebound ที่ว่าจะไปไกลได้ ถ้ายังไม่ได้มีปัจจัย ที่เป็นบวกที่แรงๆมากๆเข้ามาสนับสนุนนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการลุ้น rebound ระยะสั้นทางเทคนิคเท่านั้นนะคะ ถ้าสำหรับการลงทุนหรือว่าการเทรดในระยะสั้นก็พอมีลุ้นนะคะ แถวๆ 1160 ถึง 1150 ให้ซื้อเล่น rebound ในระยะสั้น แต่ว่าก็ยัง ให้ maintain port แล้วก็เทรดบนความระมัดระวังนะคะสำหรับหุ้นที่อยู่ในพอร์ตของเราเมื่อวานเนื่องจากเมื่อช่วงกลางวันเนี่ยลงไปค่อนข้างแรงมากนะคะ หลายตัวเกิดสัญญาณตัว cut loss ของเราในพอร์ตนะคะ ก็ทำให้ต้อง cut loss ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็บางตัวก็ถูกบังคับ take profit ออกไปเพราะลงในระหว่างวันค่อนข้างมากเกินกว่า 5%นะคะ ตัว CPN C Fresh แล้วก็สมบูรณ์ Advance ถูกปรับออกไปก่อนนะคะ ที่อยู่ต่อในพอร์ตก็คือตัว CPF แล้วก็ BGH นะคะ ที่ปรับเข้ามาสำหรับการเก็งกำไรก็เน้นในกลุ่มที่ค่อนข้าง defensive นิดนึงจากภาพรวมที่ยังดูค่อนข้างย่ำแย่อยู่นะคะ ก็เราแนะนำตัว TUF เข้ามาสำหรับแนวโน้มผลประกอบการที่ดีนะคะ Fair Value ที่ 78.25 บาทนะคะ กรอบเทรดระยะสั้นมองแนวต้านที่ 80-83 บาท แนวรับที่ 73 นะคะ แล้วก็cut loss ที่ 71.50 บาท ตัวที่ 2 เป็นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ BH นะคะ ผลประกอบการออกมาค่อนข้างดีกว่าคาดนะคะนักวิเคราะห์ของเรามีการปรับประมาณการแล้วก็ราคาพื้นฐานขึ้นมาอยู่ที่ 67 บาทนะคะ ก็ยังพอมีupside เหลืออยู่ กรอบเทรดระยะสั้นนะคะ เรามอง 67-69 นะคะสำหรับแนวต้านแล้วก็รับที่ 60 บาทนะคะ cut loss ที่ 59 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ